ได้เลยครับอ๋อ เนี่ยทับชาแนลเลยนะเนี่ย
คืออย่างนี้ครับเพลงต่อไปก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ
เพลงต่อไปต้องร้องแน่เลยอ่ะ
ก็เป็นเพลงที่ผมชอบมากๆครับ แต่ คราวที่แล้วผมได้บอกไปแล้วว่าเพลงที่ผมชอบมากๆแต่ไม่เคยร้องให้พวกคุณฟังอ่ะคือเพลงอะไร ซึ่งวันนี้ผมอยากจะฟังทุกคนร้องเป็นเสียงเดียวกันโดยที่ไม่มีเพลงได้ไหม ได้แน่นะ หวังว่าจะไปทำการบ้านมาเรียบร้อย <laughs> คือเวลาผมเอาเพลงใหม่มาครับพี่เอต้องให้แฟนคลับสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับ
3-4 วันแล้วแต่อายุนะครับผมไป
ครับ
คือถ้าวัยรุ่นหน่อยก็จะร้องได้เลย
จ้า
ถ้าคุณแม่ข้างหน้าก็จะอาจจะต้องไปท่องเนื้อเพลงมานิดนึง
กี่วันครับถ้าแบบนี้กี่วันครับ
อันนี้เหรอครับวันเดียวพอครับเพราะว่าใจตรงกันครับผม
ฮะ จ้า
ดูท่าทางน่าจะเป็นขาล็อกเหมือนกันนะครับผม
เอา
ผมอยากจะฟังจังเลยพร้อมไหม
แล้วคือยังไงครับน้องเจมส์คือจะต้องให้เขาลอง
ต้องซาวเสียงครับผม
ต้องสาวเสียงใช่ป่ะครับ
เสียงหัวใจ รักที่ฉันมี วันนี้ฉันขอให้เธอ